เราจะแบนปริ้นเมื่อกี้ปริ้นเอารูปตูดมา
<laughs>
ไม่อย่าแบนกันเลย
I am Chada Sungworn I have a doctor ฉันมีหมอหมอช่วยฉัน
I'm from หัดยา
ฉันไปหาหมอของฉัน ผู้คนจับตาดูฉัน ผู้คน ดู ผู้คนจับต้องฉันจับเอ้ยอะไรวะดูฉัน หมอพูดกับฉัน ชาดาคุณดูเหนื่อยนะ ได้หลับหรือยัง ยังยังไม่ได้หลับ เขามองจ้องมองที่ฉัน ทำไมเธอไม่หลับ
แล้วเราอ่าน
ฮะ
แล้วเราอ่านของเราก็คือเหมียวเลิฟลี่เหนื่อยนะ
ฉันไม่หลับอะ
แย่มาก
ทำไมไม่หลับล่ะ
มีเลิฟลี่
Chada Sungworn Chada Sungworn ฉันลุกฉันจ้องมองไปที่เขา ทำไมเธอไม่หลับเดี๋ยวปิดพระจันทร์ก่อน
เอเชียรีบเข้ามา
ทำไมอ่ะ
เราวิ่งหนีอยู่เนี่ย
อ้าวเหรออ้าว อ้าว skip ละอ้าว
โอ้ยเรากำลังเข้าไปทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งวิ่งหนีผีกัน
ไม่ชอบมุมมองแบบนี้เลยอ่ะ
ไม่แกอยู่ไหนเนี่ย
อยากเล่นผี อยากเล่นผี Skibidi Dop Dop อะ
เบมเบมอยู่ไหน
มัน
เขาให้เราเดินไป ตามจุดสีเขียวๆไป
เฮ้ยเมื่อกี้เบมเบมบอกเบมถอยมาดิ
ถอยแล้ว
I'm Princess นะแกเรากำลังเข้ามาเราเข้ามาแล้วทุกคนอยู่ไหน
ถอยแบบให้จนมุมอ่ะ
อย่าบอกนะ
ทุกคนอยู่ไหนเข้ามาแล้ว พวกแกเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ฮะ
เราเห็นใครบางคนอยู่บนสุด
เราปะ
เอเชียอยู่นิ่งอยู่นิ่งนะ
พวกแกตอนพวก
เรากำลังเดินไปหา
ไม่อ่ะ
แกเข้ามาพวกแกเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวากัน โอ้ยหีอุ้ยใครอ่ะ
เราไม่เห็นแกเลย
เจอปีน
อ๋อโอเคโอเค
นั่นอ่ะ
ไปไหน
เราตกใจสมจริงมาก
ปาปิมบีมด้วย
เกลียดเลย เข้าไปเล่นเลย
มาเลยกัน
เดี๋ยวหาชาดากัน
ชาดาหัง
อืม
ชาดาหังวอน ชาดาหังวอน from หัดใหญ่
เราอยู่ทางแยกเนี้ยเอาเรารอ
ทางไหนอ่ะทางแยกไหนทุกคนอยู่ทาง
ทางแยกเหรอ ทุกคนเกิดคนละที่
มันเป็นสามแยก
นี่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 
อ๋อโนราโนรามานี่
เย้
สิ่งนี้คืออะไรเห็นไหมอ่ะอันเนี้ย
เออจริง
เออไม่รู้เหมือนกัน
สิ่งนี้
อุ้ย แกระวังนะมันจะมีอุ้ยแกไปไหนอ่ะ
อะไร
อยู่นี่ข้างหลัง
อ๋ออยู่นี่
อยู่นี่
เจียวเจียว
ติ้วแกระวังนะเราอ่ะเล่นแล้วมันจะมีตัวแบบบอทปลอมอ่ะ
เออเออใช่แล้วเราต้องหนี
เพราะเราไม่ใช่บอท ใช่แล้วมันไม่ใช่บอทธรรมดามันเป็นผี
ไม่มีไม่มีทุกคนมามามา
<laughs> เขาบอกว่ามันจะมีทางออก
เอเชียนำเลยเอเชียนำเลยเอเชียนำเลย
<laughs> ดูไปก็ต้องนับอยู่เรื่อยเลย
เอเชีย เอเชียมักจะตายคนแรก
<laughs>
อุ้ยโหลดอะไร map โหลดอะไร
แอบโดนผี
map โหลดนิด อันนี้คือเราต้องเดินไปไหนอยากรู้
<laughs>
นั่นสินะ
มันมีทางออกไง มันมี
เดี๋ยวมอง
กลัว
ทางออกช่อง
หลังให้ เดินไปเลยเดี๋ยวมองหลังให้
ทางนี้
อุ้ยอันนี้น่ากลัว จริงเหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนเน็ตก่อน
อุ้ย อะไรใครเอี้ย
เออได้ยินเหมือนกัน
ได้ยินเสียงคนตาย
เอเชียมักจะมองอุ้ยทำไมมืด
อุ้ยเอเชียหยุดทำไมอ๋อ
ไม่เราปรับเสียง
อ๋อ อุ้ย อุ้ยพี่บิ๊บเบอร์
จะให้เรานำจริงเหรอ
ใช่เอเชียนำ
เนี่ย
from ให้ from หัดนำ
อ๋อ
<laughs> ทำไมเอเชียใส่ชุดเอวลอยอะ โนราเอว
<laughs>
โนราแบบ
โนราเอวลอย
โนราแบบใหม่แบบสับ <laughs>
เฮ้ยมีคนเคาะประตูได้ยินเปล่า
อุ้ยใครเคาะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เออไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ได้ยินเสียงคนโดนคิว
ใช่อือ
เฮ้ย
อะไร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 
เมื่อกี้เราเห็นอะไรวิ่งผ่าน วิ่งไปทางข้างหลังนู่นอ่ะ
ไม่มี
จริงเหรอ
ไม่มี ตาฟาด
ทางไหนดี
ตรงไปแล้วกัน เราเดินถอยหลัง
moonwalk moonwalk
ฟรอมหาดใหญ่เดินช้ามากฟรอมหาดใหญ่
จริง อุ้ย มุมสุดมีอะไรก็ไม่รู้
มีเหรอเราไม่เห็นเลยเลย
น่าจะเงาเฉยๆคิดเอง
ยังไม่เจอผีเลย
สื่อแมปเรายังโหลดไม่เสร็จ
ดีแล้ว
<laughs>
นี่แหละสัญญาณดีของพวกเรา ปิ้นสวยมาก
แน่นอน
ไอ้รูปสองอะไอ้รูปที่เอเชียลงอะ ปิ้นโคตร photobomb แบบสวยแย่งซีนอะ
ส่วนตัวฟอร์มมันขาวแบบเอาเป็นจ้าซะเหลือเกิน
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟดับไฟดับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยากเห็นพวกแกโดนหลอกยัง
ไม่เอา
อืม
จริงๆนะอยากโดนพวกแกหลอกเอ้ยไม่ใช่อยากเห็นพวกแกหลอก
<laughs>
โดนหลอกอ่ะ
หรือได้
โดนแน่โดนแน่เปิดเทอมโดนพวกฉันหลอกแน่ ออกจากลิฟต์มาเจอเลย อุ้ยพูดถึงออกจากลิฟต์อะนึกถึงตอนไหนไม่รู้ที่บีมบีไปเคาะลิฟต์แล้วมีคนกรี๊ดอะ
อ๋อเออเออที่เอาเล็บไปตะแกรกตะแกรก
เออ
ใช่
เออ แล้วกรี๊ดกันทั้งลิฟต์
ชอบอ่ะ
แกตอนนี้เราเดินอยู่ข้างหน้าแกใช่ไหม
อยากแกล้งอีกอ่ะ
ใช่ ทำไมบีมบีมหัวงอก
ทุกคนหัวงอกแหละเราอัดคลิปไปอยู่ ทุกคนผมสีเทาเฮ้ยแกมีคนเดินตรงนู้น
ไหนเราไม่
ใช่เมื่อกี้เราเห็น
ริมสุด
ไปเลย
ริมสุดที่
เมื่อกี้เราเห็นสีดำ
เอเชียเนี่ยเอเชียจะเห็นแล้วเนี่ย
เมื่อกี้เราเห็นเมื่อกี้เราเห็น
มี
มากลับมาที่เดิม
มีแน่ๆเห็นอยู่
เมื่อกี้เราเห็นมีมันตัวดำดำ
ไม่เอา
ไอ้ตัวมันดำไม่เท่าไหร่แต่ว่าไอ้ผีที่มันมาปลอมตัว
อ๋อ ปลอมตัวเป็นใคร
ปลอมตัวเป็นคน
ปลอมแบบ ใช่มันจะมีผีที่แบบปลอมตัวเป็นคนอะ ในนี้มีใครบ้างไหมนอกจากเราอะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ทำไมมันยืนนิ่งอ่ะ
ไม่เป็นไร
เออมีนิ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผ่านมา มาเร็ว
อุ้ย เสียวเสียวเสียว
กลัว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 
ปรากฏว่าเงาดำเดินตามหลังมา
กลัวกลัว
เออ กลัวกลัว
ยังไม่เจอพี่เพเลย ไม่แน่จริง
เฮ้ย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  โอ้โหไม่แน่จริง
ไม่เอาสิอย่าท้าสิ
เออ เออ
แป๊บนึงกดหยุด record ก่อน โอเค
โอเค
โอ้ยเงือบ
เออกดหยุดด้วยมันจะมาไหมวะ
มันไม่อยู่แล้ว
โอเคเออ
ไม่เอาไม่เอา รีบ walk รีบ walk มันตามอยู่ไหมเอเชีย
ไม่ตามไม่ตามเฮ้ยตาม
เฮ้ยดำดำตามมา
ดำอุ้ยมันตามเรามา
อย่าไปมองมัน
เดินพวกเรามา
หายแล้วหยุดยัง
เอเชียโดนแน่เอเชียโดนแดกแน่
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
แล้วไอเซียดับ กดหยุด record
ทำไมเอเชียนิ่ง
ไม่เอเชียบอกว่าไม่มองมันนะแต่เอเชียหันมองหลังฉับ
ตอนผีอ่ะ
มันไม่อยู่แล้ว
โอเคเออ
<laughs>
โอ้ยมันตามมามันไปทางไหน
ทางนี้นี้
ไม่ตามไม่ตาม
ไม่เอาไม่เอา
อ้าว
โอ้ย
เอาตามตามตาม
รีบวอล์กรีบวอล์ก
กลับกลับกลับ
มันตามอยู่ไหมเอเชีย
มันไม่ตามมา
ไม่ตามไม่ตามเอ้ย
หลังแก
ตาม
ใคร jump scare ปิ้นโดนปิ้นโดนปิ้นโดน jump scare
อย่าไปมองมัน
อย่ายังไม่โดนแค่วันนี้แค่ตกใจเสียววิทยุเฉยๆมาทางนี้มาทางนี้
ไม่ตาม
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ใช่ปะไม่ใช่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 ไปทางนู้นทางนู้น
อ้าว
ไม่เอเชียบอกว่าไม่มองมันนะแต่เอเชียหันมองหลังฉ่
โอ้ยโดนแน่เลย กลัว
โอ้ยมันตามมามันไปทางไหนเอ้ย
เนี่ย ฉันมาทำอะไร
ำไม่ตามไม่ตาม
อ้าว
โอ้ย
เอาตันตันตัน
ไม่ชอบทางสองแยกเลยอะ
กลับกลับกลับ
มันไม่ตามเลย
ใครชอบมั่ง
เสียงใครเสียงใคร
หลังตู้
ปิ้นโดนปิ้นโดนปิ้นโดน jump scare
อย่ายังไม่โดนแค่วันนี้แค่ตกใจเสียววิทยุเฉยๆมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ใช่ปะ
เอเชียใส่ชุดเอวลอยจริงๆนะเนี่ย
โนราแบบวิกตอเรียซีเคร็ต
ไม่ใช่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 ไปทางนู้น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 
เดี๋ยว
โอ้ยโดนแน่เลย
ไม่ใช่ละ
อันนี้คือรู้ทางเหรอหรือว่าเดิน
ตัว
อะไรเนี่ย
ตามใจ
เดิน
ฉันมาทำอะไร
ไม่
เดิน
ที่
เชิงอ่ะ
ตามความรู้สึก
นี่
ดูน้ำความรู้สึก
เรายัง เรายังไม่เจอเพื่อนเลยนะแกเรามีเพื่อนในแมปด้วย
ไม่ชอบทางสองแยกเลยอะ
แต่เรา
ใคร
แสดงว่า map
เรา
ชอบมั่ง
มาก
เอเชียใส่ชุดเอวลอยจริงๆนะเนี่ย
โนราแบบวิกตอเรียซีเครต
ไม่ตามมันเลย
เดี๋ยว
เราว่าเกมนี้หนีเอา
ไม่ใช่ละ
feel มากกว่านี้เราว่า
อันนี้คือรู้ทางเหรอหรือว่าเดิน
ทางไหน
เออ
ตามใจ
หนีเอาฟิลเดี๋ยวลองโดน
เดิน
ลองโดนหลอกดู
เดินตามความรู้สึก
ไม่เชิงอ่ะ
ตัน
มันเอาความรู้สึก
ไป กลับ
เรายังไม่เจอเพื่อนเลยนะแกเรามีเพื่อน
งั้นก็ต้องเลี้ยว
โอเค
ขวาไป
ในแมปด้วย
โอเค
แสดงว่าแมป
ถ้าอะไรไม่เพื่อนเลย
มาก
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแก
เฮ้ย
นี่
อ๋อนี่ปีเขากำแพงมา
มันไม่ตามมันแหละ
อ๋อรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
มันเดินชิดกำแพงอุ้ยมันมืดอ่ะทุกคนอยู่ไหน
เราว่าเกมนี้หนีเอาฟิวมากกว่านะเราว่า
รู้มืดจริงมืดจริง
จริงเหรอ
ทางไหน
เออ หนีเอาฟิลเดี๋ยวลองโดนดู
Don't tell anyone
ลองโดนหลอกดู
อย่าบอกใคร
อ๋อ
เรื่องนี้
ตัน
อันนี้
และ
ไป
คือแบบ
ถ้าค
กลับ
งั้นก็ต้องเลี้ยว
ุณใหม่ที่นี่การ
ขวาไป
โอเคโอเค
หลบหนีอยู่ไม่ไกล
อันนี้คือ secret เห
ถ้าคุณ
อุ๊ย
รอ
เสียงอะไรอ่ะ
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะแล้วประตูนี้
แก
เฮ้ย
มีทำไมอ่ะ
นี่
อ๋อนี่มันบีมเข้ากำแพงมา
เห็นลูก
อ๋อรู้ได้ไงอ่ะ
มันอันเนี้ยไอ้สีน้ำเงินเนี่ยมันเอาไว้
ไม่รู้
มันเดินชิดกำแพงอุ้ยมันมืดอะทุก
ทำอะไรได้บ้าง
เออ
คนอยู่ไหนโอเคมา
เราว่าคนสร้างน่าจะบั๊กแล้วก็แบบเผลอสร้างหรือเปล่า
อุ้ยมืดจริงมืดจริง
เหรอ
Don't tell everyone
อะไรอะ
Don't tell anyone
อย่าบอกใคร
อ๋อ
เรื่องนี้
เฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมวะ
และถ้าคุณ และถ้าคุณใหม่ที่นี่
อะไรที่ไหน
เนี่ย
การหลบหนีอยู่ไม่ไกล
เพื่อนเพื่อนเปล่า
อันนี้คือ secret เหรอ
ถ้าคุณใหม่
ฮัลโหล
แล้วมันอยู่ไหนอ่
bro
แล้ว
ะแล้วประตูนี้มี
ไป
โร
ทำไมอ่ะ
ซีเคร็ตรูม
Hi เอ้ยกดพิมพ์ไม่ได้
มันอันเนี้ยไอ้สีน้ำเงินเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง
เออ
แบบ
เราว่าคนสร้างน่าจะบั๊กแล้วก็แบบเผลอสร้างหรือเปล่า
ใช่ปะ
ใช่ก็
เหรอ
Don't tell everyone
เฮ้ยแต่ทำไมมันเดินแปลกๆ ไม่น่าใช่เฮ้ยหรือว่าหาทางมา
อยากได้ตี้
ใช่ไหมวะ
อะไรมีไหน
เฮ้ยมันมา
เนี่ย
Ghost มา Ghost มา
เพื่อนเปล่า
Ghost มา
ฮัลโหล
แต่เรายังไม่
walk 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 walk
เห็นเพื่อนเลย
bro
เบลอ ใครอะ
bro
เฮ้ยผีตามนะ
เอ้ยกดพิมพ์ไม่ได้
ผีตามนะ หยุดนิ่งนี้ค่ะ
เฮ้ยตามตามตาม
ไม่น่าใช่
เฮ้ยใช่เปล่าวะ
โอ้
ไอเนี่ยใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ใช่หรอมันแหลกอ่ะ
ใช่ปะ
ไม่น่าใช่
ไม่คือแกก็แหลกตอนเนี้ย
เฮ้ยแต่ทำไมมันเดินแปลก
เอ้ยหายไปแล้ว
อ้าว
ๆไม่น่าใช่เฮ้ย
หายไปแล้ว
เฮ้ย
หรือว่าหาทางมา
อยากได้
เฮ้ย
ผีผี
เฮ้ยมันมา
Ghost มา Ghost มา
ใครโดน
Ghost มา walk walk
ใคร
เรายังไม่เห็นเพื่อนเลย
walk walk
ใครเคาะ
เมื่อกี้ไอตัวเขียวมันหายหรือว่าเน็ตเราวะ
เฮ้ยผีตามนะ ผีตามนะ
หายหาย
ไม่รู้เราก็
หยุดนิ่งนี้ฮะ
เฮ้ยตามตามตาม
อุ้ย เอ้า
เฮ้ยใช่เปล่าวะ
ไม่รู้ว่าไม่ใช่ว่ะมันแหลกอ่ะ
ไอเนี่ยใช่หรือเปล่า ไม่คือแกก็แหลกตอนเนี้ย
เออล้อกำแพงเหมือนจะเจอ
เฮ้ย
อ้าว
หายไปแล้ว หายไปแล้ว
โอ้ย ตัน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 
ผีผี
กลัวจัง
ใครโดนอ่ะ
ไม่มีใครโดนตกใจเสียงเฉย
ขวาร้ายซ้ายดี
<laughs> ซ้ายตันค่ะ
โอเค
เมื่อกี้ไอตัวเขียวมันหายหรือว่าเน็ตเราวะ
ขวาร้ายซ้ายตันค่ะ
หายหาย
ไม่รู้เราก็เห็นมันกระตุกกระตุก
อะไรไททัน
ซ้ายซ้าย
เราลองไป
ลองเดินล้อกำแพงดูเผื่อจะเจอรู
เดินไประแวงหลังไป
จริง
อย่าเปิดประตู กลัวจัง
ไหนแน่จริงออกมาหน่อย
ขวาร้ายซ้ายดี
เออ
เฮ้ย
อย่าท้า
<laughs> ซ้ายตันค่ะ
เดี๋ยวออกมาจริงนะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวพอเอ
ขวา
ทาง
เจเจอ
ร้ายซ้ายตันค่ะ
นี้ไหม
อะไรไซตัน
บีมบีมมาล่าผี
เราลอง
ซ้ายซ้าย
ยังแต่งตัวดีอีก
ทุกคนแต่งตัวดี
ทุกคนแต่งตัวดี
นี่นี่
เดินไประแวงหลังไป
เอเชียค่ะเอเชียเป็นโนราเลยอ่ะ
เออจริง
คงวัฒนธรรมมากเลย ปิ้นก็น่ารักเกิน
ไหนแน่จริงออกมาหน่อย
เดี๋ยวมันวนกลับอ่ะ
เออเออ
อย่า
เอาสิ
ท้า
แล้วว่าเดินตามฟิวอ่ะเดี๋ยว
เอาสิเอาสิ
เดี๋ยวออกมาจริงนะ
ก็เจอเอง
เราอยากเจอเพื่อนนี้แบบมันจะได้แบบช่วยกัน
ทางนี้ไหม
อันนี้ใช่ทางเดิมไหม
บีมบีมมาล่าผียังแต่งตัวดี
ไม่ใช่
เราพยายามเอา
ทุกคนแต่งตัวดี
ทุกคนแต่งตัวดี
ละกำแพงอยู่ เผื่อ
นี่ทำอย่างนี้เลย
เอเชียค่ะเอเชียยังเป็นโนราเลยอ่ะ คงวัฒนธรรมมากเลย
เออ
อันนี้เอเชียออกมาหมดละเหลือแค่เราแล้ว
ปิ้นก็น่ารักเกิน
อ้าว
อ้าวจริงไหมนี่
อะไรเกินแล้วสุด
เดี๋ยวมันวนกลับอ่ะ
อ๋อยัง เฮ้ยเมื่อกี้อันนี้มันเพิ่งขึ้นมาเนี่ย
แล้วว่าเดินตามฟิวอ่ะเดี๋ยวก็เจอเอง
ไอ้ลูกศร
เราอยากเจอเพื่อนนี้แบบมันจะได้แบบช่วยกัน
เออมันสื่ออะไรได้ไหม
นั่นสิ
เออ
อันนี้ใช่ทางเดิมไหม
หรือมันให้เราไปตามไอ้
ไม่ใช่
เหรอ
เรา
หรือผี
พยายามเอาทิ้ง
เอ๊ะ
กำหนดตำแหน่งผีเหรอไม่รู้นะ
ละกำแพงอยู่ เผื่อ
เออ
นี่ทำอย่างนี้เลย
มืดเกินทางนี้น่ากลัว
นั่นสิกำแพงเพื่อนออกไปหมดละเหลือแค่เราละแล้วก็อีกสองคน
อ้าว
อ้าวจริงไหมนี่ อ๋อยัง
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงประตู
เสียงเอเชีย
เฮ้ยเมื่อกี้อันนี้มันเพิ่งขึ้นมาเนี่ย
เสียงเอ
ไอ้ลูกศร
เออมันสื่ออะไรได้ไหม
เสียงผีเอเชีย
หรือมัน
นั่นสิ
หรือมันให้เราไปตามไอ้นี่
ไม่ค่ะเรายังเป็นคนค่ะ
เหรอหรือผี
มาตามอ่ะ
อุ้ยผีข้างหลังผีข้างหลัง
กำหนดตำแหน่งผีเหรอไม่รู้นะ
ไม่รู้อ่ะ
ผีหรือว่าหน้าเขา
อ๋อ
มืดเกินทางนี้น่ากลัว
ผีจริง
เนาะ
จริง
ถ้าอีก5 นาทียังไม่เจอทางออกนี่เขารีบแล้วนั่นน่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เออไม่ต่าง
เสียงเอเชีย
ซึ่งประตู
อืม
เสียงเอ
ทุกคนยอมแพ้ง่าย
เสียงผีเอเชีย
ไร้จุดหมายจริงๆอ่ะ
นี่ไงเราว่าต้องเดินตามสีแน่เลย
ไม่ค่ะเรายังเป็นคนค่ะ
อ๋อจ้าอ้า
อุ้ยผีข้างหลังผีข้างหลังจริง
ไหน
เออนี่ไม่มีสี
เนี่ยสีนี่
ผีหรือว่าหน้าเขา
ไม่ แกเมื่อกี้อ่ะมันขึ้นตามพวกแก
ว้า อะไรอะทุกคนไปทางไหนอะ
เอาเหรอ
เรา
ต้อง
อืม
ผีจริง
พร้อมแบบ
แก้วแตกแล้วนั่น
ซ้ายดีซ้ายดี
ถ้าอีก5 นาทียังไม่เจอทางออกที่เขารีบแล้วนั่นน่ะ
รีบเดินรีบเดินแล้ว
ใครไม่ตามกัน
ทางไหนก็ได้ที่เดิน
ๆทุกคนยอมแพ้ง่าย
แน่นอน
แต่ก็ไร้จุดหมายจริงๆอ่ะ
นี่ไงเราว่าต้องเดินตามสีแน่เลย
ตันตันตัน
เฮ้ย
เออเออลองไหม
ตันไม่ตันไม่ตันไม่ตัน
นี่เออนี่ไม่มีสี
ไหน
เนี่ยสีอยู่เนี่ย
ไอ้ตรงนี้คือไอ้นั่นมันไอ้นั่นปะใช่ไหม
ไม่ แกเมื่อกี้อ่ะมันขึ้นตามพวกแก
ที่มันแบบเอ้ย
เอาเหรอ
ลอง
ตรงนี้มืดอ่ะ
อืม
อุ้ย
ลองแบบ
เฮ้ยกระจก
แก้วแตกแล้วนั่น
ตกแล้ว
กระจก
กระจกทำไมอ่ะ
ตก
ซ้ายดีซ้ายดี
เฮ้ย
รีบเดินรีบเดินเลย
กดดี
ไม่ใช่ เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเซลฟี่เซลฟี่
ทางไหนก็ได้รีบเดิน
เออผีโผล่มาข้างหลังแล้วกัน
ใครก็ได้ถ่าย
หนึ่งสองบีบิมขึ้นมาข้างหน้าอีก
เออมาตรงกลาง
ตันปะเออตันตันตัน
ให้เกือบติดกระจกเออ
ไม่ตัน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 
หันมาหาเขา
อ่ะ
ไอ้ตรงนี้คือไอ้นั่นมันไอ้นั่นปะใช่ไหม
เออหนึ่ง สองสาม
ทำไม เราอย่างนั้น
ที่มันแบบเอ้ย
โอเค
ตรงนี้มืดอ่ะ
โอเค
เอ้ยเจอเพื่อนๆ
โอเค
กระจก
แล้ว
เสร็จแล้ว
กระจก
กระจก
อ๋อ
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
กระจกกระจก
แล้วนะ
ชุดสวยจัง
นี่
ไม่
สวัสดี
อยากถ้าสมมติส่องกระจกแล้วผีอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเซลฟี่เซลฟี่
นั่นเห็นไหมแกลูกศรในนี้มันเพิ่งขึ้นมาเนี่ยเห็นปะ
เออผีโผล่มาข้างหลังนะก่อน
เออ
ใครก็ได้ถ่าย
เอ้ยเอเชียเอเชีย
หนึ่ง
เฮ้ย
เอเชีย
สองบีบิมขึ้นมาข้าง
คนตรงกลาง
ไฟแตก
หน้าอีก
อะไร
ไฟแตกมานี่
ให้เกือบติดกระจกเออ
ไฟแตกไฟแตกไปหัว
หันมาหาเขา
ไหนอะ
เออหนึ่ง
ทำไม
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
สองสาม
ทำไมบีบีหน้าเทาอย่าง
ไม่
โอ้
นั้น
โอเค
ของภาพลักษณ์
โอเค โอเคเสร็จแล้ว
แป๊บนึงนะ
อุ้ยชุดสวยจัง
อยากถ้าสมมติส่องกระจกแล้วผีอยู่ข้างหลังไหม
แล้วเห็น
มีไหม
เนาะ
ไม่เจอเพื่อนเลยคิดว่าถ้าสมมติว่าเดินเจอชาดา
ไหมแกลูกศรในนี้มันเพิ่งขึ้นมาเนี่ยเห็นปะ
เออ
เออ
โคลนนิ่งมานี่อยากตบมือเลย
จริง เอ้ยเอเชียเอเชีย
เอ้ย
เอเชียส่อง
อะไรดำๆเมื่อกี้ข้างหน้าเอาตาม
เอ้ย ไฟแตก
อะไร
ได้ปะ
ไฟแตกมานี่มานี่ไฟแตกไฟแตกใส่หัวพวกแกนะ
ไหนไหนตามเลย อยากเป็นเพื่อน
เราต้องตามผี
ไหนอะ
ใช่คอนเทนต์เราคือล่าผี
แรงเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่
โอ้โห
คอนเทนต์เราคือดูเพื่อน
อยากเจอร่างชาดา
ของภาพลักษณ์
ตาย
โคลนนิ่ง
ตัน
ขวาร้ายซ้ายตันเลย
โอ้
ไม่เจอเพื่อนเลยคิดว่าถ้าสมมติว่าเดินเจอชาดาโคลนนิ่งมานี่อยากปรบมือเลย
อะไรดำๆเมื่อกี้ข้างหน้าเอาตามมันไปปะ
แสงอะไรตรงนั้น
ในตามไปเลย
ตาม
อยากเป็นเพื่อน
เราต้องตามผี
แสงแห่งธรรม
ใช่คอนเทนต์เราคือล่าผี
เอ้ยอะไรวะ กระจกอีกแล้ว
ที่เดิมที่เดิม
อยากเจอร่างชาดา
คอนเทนต์เราคือดูเพื่อนตาย
โคลนนิ่ง
เออนั่นนั่นนั่น
ตัน
กระจก
ขวาร้ายซ้ายตันเลย
อืมโอ้
ขยันทำหลอดไฟแตกจังรวยมากมั้ง
พูดแสงอะไรตรงนั้น อ๋อ
แสงแห่งธรรม เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
กระจกอีกแล้ว
เฮ้ยมีไฟว่ะเหมือนมีเพื่อนเพิ่งมาอ๋อหรือว่าไฟเราวะ
ที่เดิมที่เดิม เออนั่นนั่นนั่น
ถ้าไฟสีเขียวน้ำเงินชมพู
ไว้
กระจก
ก็คือของพวกเรา
<laughs> จำได้ด้วย
ขยันทำหลอดไฟแตกจังรวยมากมั้ง
ของเอเชียสีน้ำเงิน
ใช่เหรอ
ของปิ้น ใช่ ปิ้นง่วงแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีไฟว่ะเหมือนมีเพื่อนเพิ่งมาอ๋อหรือว่าไฟเราวะ
ไม่คือ วันนี้เราใช้ energy เยอะไงแกเราไปมาบุญครองมาบุญครองเสร็จเราเดินไป
ถ้าไฟสี
ไว้
สยามไปสยามหนึ่งไปสยามสองไปสยามสามแล้วก็
เขียวน้ำเงินชมพูก็คือของพวกเรา
จำได้ด้วย
กลับมามาบุญครอง
โอ้ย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 เสียงอะไร
เฮ้ยผีผีมั้ง
ไม่ได้ยินไหมเสียง
หรือไม่
ของเอเชียสีน้ำเงิน
ได้ยิน
ของปิ้น
ใช่เหรอ
ไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ใช่
เสียงมาแบบ
อ่าอย่างเงี้ย
เอออันเนี้ย
เออเออ
ปิ้นง่วงแล้วอ่ะ
ไม่คือวันนี้เราใช้ energy ยังไงแกเราไปมาบุญครองมาบุญครองเสร็จเราเดินไปสยามไปสยาม
ไม่เจอทางออกจริงปะเนี่ย
อะไรวะ
หนึ่งไปสยามสองไปสยามสามแล้วก็กลับมามาบุญครองต่อ
โอ้ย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 
อืม
ไม่เจอผีสักตัวที่เป็นผี
5นาทียัง
อุ้ยผีผีมั้ง
ไม่ใช่สีดำ เฮ้ยข้างหน้า
หรือไม่
ได้ยินไหมเสียงเสียง
ข้างหน้ามีคน
ได้ยิน
กรนอะ
ไหน
ที่ไหนไม่เห็น
ไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
คนเลย
คนชุดขาวคนชุด
ไม่เห็น
เสียงเหมือนแบบ
ขาว
เดี๋ยว <laughs> ชุดขาว
ไม่เห็นคนเลย
นี่ไงนี่
อย่างเงี้ย
เอออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยผี
สีชมพูเข้ม หรือเปล่า
แค่เราเจอแบบผู้หญิงอ่ะเหมือนปิ้นเลย
ไม่เจอทางออกจริงๆปะเนี่ย
ฮะ
อ่ะอ้าวอย่าบอกนะ
ชุดขาวเหมือน
อ้าวอันนั้นผี
อะไร
ใช่
วะ
หรือเปล่า
ลิงคน
เราตาไม่ฝาด100%เอ้ยมีข้างหลัง
ไม่เจอผีสักตัว
หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่เป็นผีไม่ใช่สีดำ
ไม่ใช่ผีสีดำนะ
อุ้ย
ไม่คือปริ้นเองค่ะ
ข้างหน้าข้างหน้ามีคน
<laughs> หรือมันคือปริ้นเอง
ที่ไหนไม่เห็นใครสักคนเลย
คนชุดขาวคนชุดขาว
จริงเหรอ เราเห็นมาแบบ
ไม่เห็นใครสักคนเลย
เดี๋ยว ชุดขาว
สุดลูกหูลูกตาเนาะแบบ
นี่ไงนี่สีชมพูเข้ม
ไม่มีคนเดินแบบแน่
หรือเปล่า
ซ้ายเอา
แค่เราเจอแบบผู้หญิงอ่ะเหมือนปิ้นเลย
ขวาร้าย
ฮะ
อ่ะอ้าวอย่า
ซ้ายค่ะ
ชุดขาวเหมือน
บอกนะ
ไปตาม
อ้าวอันนั้น
ๆสรุป
ใช่
ผีชี้หรือเปล่า
เดินวน
เราตาไม่ฝาด 100%เอ้ยข้างหลังหรือเปล่าไม่ใช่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 ผี
<laughs>
อ่า
สีดำอีกแล้ว
เออผีชี้ปิ๊ระวังนะ
ไม่คือปริ้นเองค่ะ หรือมันคือปริ้นเอง
ขวาร้ายซ้ายตัน
จริงเหรอ เราเห็นตั้งแต่
ว่า
ตันจริง
มุมแบบ สุดลูกหูลูกตานะว่าแบบไม่มีคนเดินแบบแน่
โอ้ ย
ซ้ายเอา
อยากโดนหลอกแล้ว
ขวาร้าย ซ้ายค่ะ
ไปตันนะคะ
ๆแต่สรุปเดินวน
ไอ้ที่ไปซื้อของแต่แกมันคือโดนหลอกแน่
<laughs> ไอ้มันคนละหลอกอ่ะ
อ่าโอเค
ออกมาหน่อยอยากเห็นเพื่อนตาย
ขวาร้ายซ้ายตัน
ตันจริง
เออ
สรุปคนท้าทาย
โอ้
สรุปว่าไม่มี
ย
อย่าบอกนะมันไม่มี
แบบนี้ไม่มี
เขาเปลี่ยนแบบเถอะ
อยากโดนหลอกแล้ว
มันไม่ท้าทายเลย
แกดูเราขำแกดู
เออทำไม
เราขำฮ่า
ไปอันนี้สิไปซื้อของจากสแกมเมอร์สิโดนหลอกแน่
ฮ่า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 
ขำมาก สุด
ใครมันคนละหลอกอ่ะ
ขำหน่อยขำให้ดูหน่อย
อ่าโอเค
อ่า
ออกมาหน่อยอยากเห็นเพื่อนตาย
เราว่าพวกแกเป็นผีพวกแกเป็นผีใช่ไหม
สรุปคนท้าตาย
สรุปว่าไม่มี
อ้า
แบบ
อย่า
พวกแก
นี้เลย
บอกนะมันไม่มี
เป็นผี
ตัดแน่
พวกแกเป็นผี
เอาเปลี่ยนแบบเถอะ มันไม่ท้าทายเลย
เฮ้ย ผีแอบ
เออ
แกดูเรา
มองเรา
ทำไม
ขำแก
น่าจะ
ดูเราขำ
แต่ได้ยินเสียง
เนี่ยผีเดี๋ยวดูนะผี
ฮ่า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 
เฮ้ย ผีออกเกมผีออกเกม
ขำมากขำสุด
โอเคโอเคอ่ะ
ขำหน่อยขำให้ดูหน่อย
ว้าหนีเลย
ๆฮะ
ไม่เราเป็นผีเมื่อกี้
ไปอ่านไอจีน้อง
ผีออกเกม
เราว่าพวกแกเป็นผีพวกแกเป็นผีใช่
เอ้ยถ้า
ฮะ
ไหม
เนอะ
โดนแน่โดนฉันจกตับแน่โดนจกตับแน่ อุ้ย ผีแอบมองเราแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
เนี่ยผีเดี๋ยวดูนะผี
ผี เฮ้ย ผีออกเกมผีออกเกม
โอเคโอเคอ่ะผีออกเกมผีออกเกม
วาร์ปหนีเลย
ผีไป
เฮ้ยเราเป็นผีเมื่อกี้
ไปอ่านไอจีน้อง
ผีออกเกม
เอ้ยไม่ใช่ดิ